น้องๆ คนไหนที่อยากขายรหัสนะครับผมก็สามารถมาขายได้ที่นี่นะครับ Inback Mall ให้ราคาดีและยุติธรรมด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมพี่จะแปะไว้ให้ สวัสดีครับผมอยู่ผม YaTalibn นะครับผมในคลิปนี้ก็เป็นคลิปนะครับผมเป็นคลิปอัปเดตใหม่ของ patch ใน PB นะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งนะครับของที่อัปเดตมาก็จะมีซีรีส์ซามูไรที่เคยเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ Point Blank แล้ว หนึ่ง รอบนะครับแต่มันจะมีของอยู่ชิ้นหนึ่งที่มันไม่เข้ามาในรอบนั้นเว้ยซึ่งมันคือว่ามูรามาสะนะครับซึ่งมันเป็นชื่อของดาบในญี่ปุ่นนะครับนี่ครับมูรามาสะนะครับผมดาบนี้นะครับมี power หกสิบนะครับ speed แปดสิบหก แล้วก็มีความอะไรไม่รู้อะคิคิหนึ่งร้อยครับผมซึ่งเท่ากับดาบแหละเท่ากับดาบธรรมดาเลยนะครับแค่ย้อมแมวมานั่นเองเดี๋ยวเราจะมารีวิวดาบเป็นหลักนะครับเพราะว่าของอย่างอื่นนี้เราเราเคยรีวิวไปแล้วนะครับเราจะมารีวิวดาบเป็นหลักนะครับในคลิปนี้โอเคผมซื้อไปแล้วเดี๋ยวผมขอบอกนิดนึงนะครับสำหรับน้องๆที่อยากจะซื้อดาบเก็บไว้นะครับดาบนะครับขายแค่วันละสี่ร้อยซึ่งเป็นอะไรที่ถูกมากตั้งแต่ PB อัปเดตมาเลยนะครับก็คือเดือนนึงแค่สี่ร้อยสี่สิบหกบาทเท่านั้นถ้าเราไปซื้อเป็นโค้ดใช่ไหมเว้ยถ้าเราไปซื้อในโค้ดโค้ดเขาขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบหรือว่าที่ไหนเขาขายยังไงนะครับเกินแปดสิบบาทก็คือถ้าเราเติมเข้าเกมมาโดยเติมผ่านบัตรการีน่าหรืออะไรนะครับเติมแปดสิบบาทเราสามารถใช้ได้เดือนหนึ่งเลยแต่ถ้าเราซื้อโค้ดหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเราสามารถซื้อดาบในเกมได้ถึงสี่เดือนเลยเว้ยซึ่งนี่คือความคุ้มนะครับถ้าใครที่จะซื้อดาบก็ซื้อไปไปละกันนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการีน่าเขาจงใจตั้งราคามาอย่างนี้หรือว่าตั้งผิดนะครับก็เป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยซื้อเก็บเอาไว้สักเดือนละกันนะครับก็ชอบสะสมครับโอเคครับไปในเกมกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับเรามาดูเจ้าอ่ามุรามาสะนะครับก็เป็นดาบนะครับที่ย้อมแมวมานี่ก็คือดาบดาบที่ย้อมแมวมาล่าสุดนะครับน้องๆก็ดูนะมันจะมีความแตกต่างระหว่างสองดาบนู้นนะครับนี่นี่ดูคร่าวๆนะดาบมันก็ประมาณนี้นะครับทุกอย่างเหมือนกับอันเก่าเดี๋ยวเรามาดูดาบไทยโบราณครับว่ามันจะต่างกันยังไงโอเคโอเคครับผมตอนนี้ก็เรามาดูนะดาบไทยโบราณกับดาบอ่าดาบใหม่ที่เข้ามานะครับมันแตกต่างกันยังไงก็คือตรงใบมีดนะครับสีมันจะไม่เหมือนกันซึ่งดาบใหม่ที่เข้ามานี้จะเป็นสีดำนะครับออกออกเทาๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีด้ามจับที่เปลี่ยนไปครับผมก็ประมาณนี้ครับน้องๆมันจะมีอ่ามันจะมีอะไรว่ามันจะใช้แบบผ้าซึ่งดาบที่ผมใช้นะครับมันจะเป็นอ่าไม้ไม้ซึ่งแบบไทยๆอ่ะแต่อันนี้ก็คือแบบแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยก็คือจะใช้จะใช้เป็นผ้าครับผมผ้าก็คือไหมนั่นแหละใช้ไหมในการพันด้ามจับนะครับนี่ประมาณนี้ status แล้วก็ความหนักอะไรต่างๆก็เหมือนกันครับทั้งสองดาบนะครับก็ฟันคมเหมือนกันครับฟันคมเหมือนกัน <laughs> ก็ลองดูนะครับน้องๆดาบดาบนี้ที่เข้ามาในเกมอันใหม่นี้นะครับคุ้มกว่าดาบนี้นะครับ status เท่ากันแต่ถ้าคนที่รักสวยรักรักงามนี่ไม่แน่ใจว่าชอบอันไหนมากกว่า แต่ถ้าความคุ้มค่าซื้อในเกมจะคุ้มกว่าครับก็คือดาบใหม่นี้จะคุ้มกว่านะถ้าซื้อในเกมนะครับเพราะมันมีราคาอยู่ที่เดือนหนึ่งแค่สี่สิบหกบาทเท่าเท่านั้นนะครับซึ่งดาบที่ผมถืออยู่อันนี้ผมซื้อใน Inback นะครับแปดสิบบาทนะครับมันจะสามสิบวันนะครับซึ่งถ้าดาบในเกมจะแบบค่อนข้างที่จะถูกกว่านั่นเองนะครับอันนี้เป็น item code กับของในเกมมันจะไม่เหมือนกันครับแต่ status ต่างๆนานาก็เท่ากันนะครับผม ก็ลองดูนะครับผมน้องๆคนไหนที่ชอบดาบนะครับถ้าชอบดาบไทยกดหนึ่งนะครับเม้นด้านล่างเลยถ้าชอบดาบใหม่ที่เข้ามากดสองครับผมแล้วก็ถ้าน้องๆชอบการรีวิวนะครับฝากกระทืบไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ด้วยนะครับครั้งหน้าเดี๋ยวจะได้รีวิวอีกนะครับสำหรับคลิปนี้YaTalibnขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมบ๊ายบายครับ